มาแล้วมาแล้วนทพ มาแล้วทุกท่าน มารับใช้ให้บริการมารับใช้ให้บริการ
นทพ.มาแล้วหน่วยบัญชาการทหารพัฒนามาแล้วครับคุณผู้ฟังคุณผู้ชม วันนี้นะครับจะพาไปที่นพค.21 อำเภอศรีธาตุจังหวัดอุดรธานี โดยพันเอกยอดธงสำราญผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่21นะครับ ก็จัดกำลังพลชุดปฏิบัติงานช่างพร้อมด้วยยานพาหนะเครื่องจักรกล เข้าปฏิบัติงานตามแผนงานโครงการประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 นี่แหละครับก็คือปีนี้นะครับก็ถือว่าอยู่ช่วงปลายปีงบประมาณแล้ว งานที่เขาทำก็คืองานซ่อมทางผิวจราจรลูกรัง ที่บ้านเสริมสุขตำบลบ้านผืออำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคายโอ้หน่วยตั้งอยู่ที่จังหวัดอุดรธานีนะครับแต่ว่าจัดเจ้าหน้าที่ไปทำงานอยู่ที่จังหวัดหนองคาย ก็เพื่อที่จะให้พี่น้องประชาชน สามารถเดินทางสัญจรไปมาได้อย่างสะดวกนะครับ เป็นการซ่อมทางผิวจราจรลูกรัง ตอนนี้ถ้าคิดเป็นผลงานก็ร้อยละ 90โอ้ใกล้แล้วครับเหลืออีก 10% เท่านั้นเองก็จะเสร็จสิ้น พี่น้องก็จะได้ใช้ประโยชน์ ถนนหนทาง ที่บ้านเสริมสุขตำบลบ้านผืออำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคายนะครับ ซึ่งก็มีพี่น้องประชาชนอยู่ทั้งหมด269ครัวเรือน รวมประชากร ก็915คนนะครับยินดีกับพี่น้องทาง บ้านเสริมสุขตำบลบ้านผืออำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคายด้วยนะครับแถวโน้นนี่ปลูกยางพารา บางที่บางแห่งก็ปลูก ทุเรียนนะ แล้วก็ถ้าผ่านมาทางเนี่ยบึงกาฬทางเนี่ย โอ้เงาะกำลังวางขายกันเยอะเลยตอนนี้3โลร้อย3โลร้อยเงาะสดๆจากไร่ สอบถามแล้วก็บอกว่า เป็นพี่น้องทางภาคใต้มาปลูกให้นะครับแต่เป็นสวนของพี่น้องทาง บึงกาฬ ทางหนองคายนะครับ ไปที่นพค.26 อำเภอพนานิคมจังหวัดสกลนคร โดยพันเอก นิติปกรณ์โคชมหิตนะครับผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่26สำนักงานพัฒนาภาค2หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ก็ได้จัดเจ้าที่ชุดผสมเทียมหน่วยพัฒนาคุณภาพชีวิตออกให้บริการรักษาโค วัวบ้านเราเนี่ยแหละครับให้แก่กลุ่มสมาชิกเกษตรกรที่เลี้ยงโคในพื้นที่ บ้านดอนมุยตำบลนาคำอำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนครผ่านมาทางวานรนิวาสนี่ก็เห็นมีงานประจำปีใช่ไหม ตรงหน้าที่ว่าการอำเภอโอ้คึกคักเลย ถนนหนทางก็สองข้างทางก็เต็มไปด้วยร้านค้าเนาะใช้รถใช้ถนนช่วงนั้นก็ระมัดระวังด้วยก็แล้วกันนะครับ ซึ่งการออกให้บริการในครั้งนี้ครับก็ได้ให้ความรู้เรื่องการผสมเทียม สายพันธุ์โคเนื้อนทพเนี่ยก็มีหลายพันธุ์เนาะซาโลเร่แล้วก็หลักๆเลยซาโลเร่เนาะ พร้อมกับการพูดคุยทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนเรื่องการปฏิบัติงานของนพค26ในพื้นที่ด้วยนะครับ ไปที่นพค24อำเภอคำชะอีจังหวัดมุกดาหาร นาวาอากาศเอกเชิดชูชูเสนผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่24เนี่ย ก็ได้จัดกำลังพลหน่วยพัฒนาคุณภาพชีวิตติดตามผลการดำเนินงานโครงการพัฒนาช่วยเหลือประชาชนที่ผ่านมาในต้นปีงบประมาณที่ทำไปแล้วก็เข้าไปเยี่ยมยามถามข่าวนะครับ โดยการเข้าไปดำเนินการจัดการสุขาภิบาลจัดเก็บมูลโคช่วยชาวบ้านทำความสะอาดพ่นหมอกควันกำจัดยุงและก็แมลงเอาช่วงนี้หน้าฝนยุงแมลงเยอะนะครับต้องช่วยกัน โดยร่วมกับกลุ่มเลี้ยงโคเนื้อนทพ ที่บ้านโคกขามเลียน ตำบลดงเย็นอำเภอเมืองมุกดาหารจังหวัดมุกดาหารนะครับเพื่อ ป้องกันการเกิดโรคสัตว์ร่วมกับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ก็ที่ได้รับโครงการก็7ครัวเรือน31คนด้วยกัน นี่คือเรื่องราวดีๆนะครับความคืบหน้า และก็ผลการปฏิบัติงานของนักรบสีน้ำเงินหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ในพื้นที่ภาคอีสานตอนบนโดยความรับผิดชอบของสำนักงานพัฒนาภาค 2โดยท่านพลตรีหม่อมหลวงประวีจักรพันธ์นะครับพบกันใหม่พรุ่งนี้ครับ สุขีมันมันยืนมันยืน
มาแล้วมาแล้วนทพ มาแล้วทุกท่าน มารับใช้ให้บริการมารับใช้ให้บริการ